ครับ สวัสดีครับผม สวัสดีช่วงเย็นนะครับ ครับสำหรับวันนี้ก็จะมาทำสนใบพายนะครับผม ใบลิ้นนกกระจอก ใช่ไหมครับ ครับ ก็ <laughs> มามาดัดเข้าฟอร์มนะครับผมก็เชิญท่านนายกนะครับผมครับ
คุณเด็กเสเพ สวัสดีครับผม คุณคณิต แมนบยง สวัสดีครับท่านนายกอหลอและทีมงานทุกท่านครับ สวัสดีค่ะ
สวัสดีเช่นกันนะครับ
พี่บ่าวสวัสดีครับ คุณมาร์ทเมย์สวัสดีค่ะ โอ้คุณยังก็ โมเมน คุณยังข้างล่าง คุณปาบ่
ขอพัดลมหน่อย
ขอพัดลมหน่อยยง
นั้นการดัดกิ่งนะครับเวลาเวลาเราดัดมาแล้วเนี่ยฮะสิ่งที่ต้องคำนึงคือการมองรอบมานะครับว่า อย่าพยายามให้ไม้มันซุกนะครับถ้ามันซุกเข้ามาแล้วมันไม่สวยนะ พอไม้ที่มันซุกก็หากันแล้วมันถูกบังเนี่ยมันก็จะทำให้ช่องไฟมันทึบลงนะครับ นั้นเราต้องพยายามเล็งระยะให้ดีนะ แล้วก็ดัดไม้ใจเย็นๆนะครับดัดไม้ใจเย็นๆเราต้องใช้ความละเอียดนะ ดัดแล้วต้องตรวจทานนะครับว่าช่องไฟต่างๆที่เราดัดเนี่ยมันอยู่ในตำแหน่งที่มันบังกันไหมทับซ้อนกันไหม นะ
คุณอัศมานกดหัวใจรัวๆให้แล้วนะครับ ขอบคุณค่ะ
เราก็จะใช้พื้นที่จำกัดนะครับให้แต่ละช่องเนี่ยให้มันเห็น การสร้างมาต้องเห็นโครงก่อนนะครับ ถ้าเราเอาข้างหน้านี่แน่นๆนะฮะสิ่งที่ดูได้คือมันจะดูได้แต่เฉพาะข้างหน้านะครับงั้นการสร้างไม้แบบใหม่เนี่ยเราจะเปิดช่องนะครับพอเปิดแล้วเนี่ยพอเราเปิดตรงนี้ไม่มีกิ่งแต่ตรงนี้ต้องมาแทนตรงนี้นะครับประมาณอย่างนั้นนะคือชดเชยกัน แต่ว่าไม้ไม้จบเนี่ยมันเป็นฟอร์มทั้งต้นเหมือนกันนะฮะมันจะมีกิ่งหน้ากิ่งหลังแต่สิ่งที่ได้นะครับ มันจะมีความโปร่งห่างเราจะเห็นลำพวกนี้นะครับที่เราเสียเวลาทำมานะถ้าเรากิ่งเนี่ยออกมากิ่งเดียวนะครับแล้วก็เอาใหญ่ๆบังไว้นะ มันก็จะไปบังข้างหลังหมดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเราต้องการโชว์เราควรจะเปิดเอาไว้นะครับ เราควรจะเปิดเหมือนกับเปิดให้เขาเห็นเหมือนกับการถ่ายรูปนะ ถ้าเราหลีกไม่บังเพื่อนฝูงอ่ะก็เห็นหน้าตาเห็นรูปร่างพอสมควรนะครับ แล้วเราก็ใช้หลักการอันนี้นะ มาทำต้นไม้นะครับซึ่ง มันก็ไม่ได้ผิดแผกแตกต่างจากบอนไซทั่วไปนะครับแต่สิ่งที่ได้ ผมเน้นย้ำเสมอนะครับว่าเราสร้างไม้สิ่งที่เราเลี้ยงมานานที่สุดก็คือการทด ตัดเลี้ยงลำใหญ่อะไรพวกนี้นะครับกว่าจะต่อกิ่งทดยอดแยกโครงสร้างออกมาได้เนี่ย งั้นรายละเอียดต่างๆมันก็ควรจะแยกออกไปตามตามกิ่งก้านต่างๆนะที่ลักษณะนี้เนี่ยเวลาไม้จบแล้ว เราก็จะได้รูปร่างทั้งหมดนะครับไม้มันก็จะไม่ถูกข้างหน้าเนี่ยบังข้างหลังจนหมดนะ ถ้าเราบังข้างหลังจนหมดเราก็ไม่จำเป็นต้องมานั่งตั้งยอดนะไม้ยอดเดียวนะครับเหมือนกันที่ผมทราบมาอดีตเนี่ย เราก็จะอดีตเนี่ยมาต่อยอดออกมานะครับทำให้ไม้มันเนี่ยดูสง่าขึ้น แล้วโดยธรรมชาติท่านไปดูนะกิ่งไม้ที่ยื่นออกมาเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยกิ่งจะตั้งขึ้นนะครับมันไม่มีต้นไหนมาขึ้นมาแล้วกิ่งลู่ลงนะส่วนใหญ่พอ ต้นธรรมชาติจริงๆเวลาแตกกิ่งแล้วกิ่งก็จะตั้งขึ้นนะครับเมนก็จะตั้งขึ้น แต่ที่นั่นเป็นพุ่มเนี่ยเนื่องจากปลายเขาจะห้อยย้อยลงมานะครับปลายปลายเนี่ยเขาจะห้อยย้อยลงมาเพื่อทำหน้าที่รับแสงแล้วก็ไม่บังกันประมาณนั้นนะครับ แล้วก็การสร้างยอดเนี่ยไม่ควรจะเอาลำเดียวโดดๆขึ้นไปนะครับต้องมีผู้ช่วยนะเหมือนกับเป็นตัวยูประมาณนั้นนะหากิ่งไปช่วยสักนิดหนึ่งนะครับการสร้างยอดไม้ก็จะไม่แหลมเปียบนะ ถ้ามีลำเดียวเป็นยอดตั้งเด่เนี่ยมันก็จะแหลมๆเหมือนยอดสนนะครับ อ่ะหมุนดูหน่อย
คุณสุนทรชัดเจนเลยครับมองเห็นภาพ มองเห็นภาพ เลยครับ ขอบพระคุณมากๆครับครับผมครับ
แล้วก็การสร้างลักษณะนี้นะครับที่อยู่ข้างหลังเนี่ยถ้าจะยังไงผมจะ ผมจะดันให้มันมาข้างหน้าก่อนนะอ่าเดี๋ยวผมตามหมุนมาอีก ให้ท่านสังเกตที่อยู่หลังๆถ้ามันอยู่แบบไกลอะนะครับอ่าพอก่อนเดี๋ยวเดี๋ยว ถ้ามาอยู่ไกลแบบนี้นะฮะสิ่งที่ข้างล่างต้องทำ คือเราต้องผลักนะต้องตัดยอดเนี่ยให้มันไปข้างหน้าก่อนนะครับ ถ้าเราผลักกลับหลังเนี่ยไม้มันจะหนีกันเยอะเลยเนื่องจากความห่างช่องเนี่ยมันเยอะ งั้นรายละเอียดต่างๆเนี่ยควรจะผลักมาข้างหน้าก่อนนะครับผลักมาข้างหน้าอนาคตพอแตกแล้วก็ดึงกลับหลังอีกทีนะครับอ่ะหมุนไปอีกรอบนึงถ้าสังเกตว่าถ้ามาอยู่หลังเนี่ยผมจะให้ดัดกลับไปอย่างนี้ก็ดัดกลับนะครับ ถ้าดัดมามันจะไม่ได้รูปทรงนะครับ เดี๋ยวให้หมุนตรงหน้าตรงเดี๋ยวผมจะชี้ให้ดูนะครับว่าทำไมเราต้องดัดกลับหลังมา ท่านจำกิ่งราวนี้ไว้นะครับ กิ่งราวนี้นะเดี๋ยวเราดูข้างหน้ากัน อ่าพอ
ครับขอบคุณสำหรับหัวใจรัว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 นะครับผมครับ กำลังใจนะครับ
ครับที่ผมบอกที่ลู่มาก็เป็นกิ่งพวกนี้ที่เราเห็นนะครับที่เราเห็นเนี่ยนะ มันจะลู่มาข้างหน้านะครับถ้าเราดัดกลับมาหลังเนี่ยไม้มันจะหนีพวกนะครับแล้วก็จะไม่เห็นรายละเอียดเพราะเนี่ยไม้ถ้ามันอยู่ห่างจากลำต้นแม่เยอะๆเราต้องผลักมาข้างหน้าให้หมดนะครับพวกนี้ก็ผลักมานะที่ดูเนี่ยนะครับ พวกนี้เนี่ยมันอยู่หลังมากแล้ว แล้วช่องมันโล่งเนี่ยเราต้องผลักกิ่งขึ้นมาเพื่อปิดช่องต่างๆนะครับและอย่าให้สูง นะเพราะไม้เนี่ยเราจะยึดจากตำแหน่งแตกนะมันต่ำเนี่ยให้พุ่มมันต่ำถ้าเรามันขึ้นสูงเราก็ขึ้นสูงตามนะครับให้ไล่ระยะ ไล่ระยะความสูงต่ำตามจุดแตกของตำแหน่งนั้นๆเนี่ยนะครับถ้าแตกสูงก็ยกสูงแตกต่ำก็กดต่ำลงมา
คุณจรูนเยี่ยมเลยท่านครับผมขอบคุณครับ
ครับก็ต้องเน้นย้ำนะครับว่า บอนไซเนี่ย สุดท้ายมันจบที่ยอดนะเราต้องพยายามเน้นเรื่องยอดก่อน ถ้าเราตัดยอดได้ไอ้ข้างล่างมันไม่ยากนะฮะ บอนไซคือการจบยอดเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ท่านต้องละเอียดนะครับ ท่านทำข้างล่างเนี่ยได้แต่จบยอดไม่ได้มันจะไม่เข้ากันเลยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาท่านตัดยอดท่านต้องพิถีพิถันนะจัดตำแหน่งให้ดีนะครับ เพราะยอดเนี่ยมันเป็นองค์ประกอบสำคัญเพราะเป็นที่จุดสูงสุดแล้วนะครับแต่ส่วนข้างล่างเนี่ยมันไม่ยากนะเวลาดัด ดัดไม้ยากคือยอดนะครับต้องพยายามทำยังไงให้ยอดดูสง่าสวยงาม นะครับเราต้องมียอดผู้ช่วยนะต้องยกขึ้นไปดูนะครับยกไปช่วยกัน ถ้าท่านเอานี่อันเดียวแล้วก็แยกซ้ายแยกขวามันจะแข็งทันทีนะมันจะเหมือนก้างปลาทูประมาณนั้นนะครับ แล้วก็ทำไม้ต้องดูให้เป็นธรรมชาตินะครับ ให้มีความโปร่งให้ดูสวยงาม ตรงนี้ พอมันนานเข้ามันก็จะเริ่มแน่นขึ้นนะครับ ตอนนี้เพียงแต่เป็นเป็นการตั้งกิ่งโครงหลักต่างๆนะ ค่อยๆต่อทีละนิดทีละหน่อยนะครับ เราจะไม่ทำม้วนเดียวจบนะ เดี๋ยวรายละเอียดแตกมาแล้วก็จะมาดึงทีนะครับ เพื่อให้ไม้มีความสมบูรณ์จบแล้วสวยงาม ดูไกลๆก็จะเหมือนไม้ต้นใหญ่ที่ขึ้น เวลามันสลัดใบหน้าแรงประมาณนั้นนะครับ เขาก็จะเห็นโครงสร้างประมาณนี้ ก็ลองสังเกตนะครับ ถ้าบ้านท่านอยู่ต่างจังหวัดเนี่ย เวลาหน้าแล้งแล้วสลัดใบออกท่านพยายามมองโครงสร้างเขาอะนะครับ
ครับขอบคุณสำหรับหัวใจรัวๆรัวๆนะครับผมครับ สำหรับ ช่วงเย็นก็คงฝากไว้แค่นี้นะครับผม ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะครับ
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ